เห็ดทอดซอสพริกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เห็ดนะครับก็จะมีเห็ดเข็มทอง หั่นรากออกไปเลย นี่ แล้วก็แกะออกมา นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ หั่นเป็นแผ่นๆ นี่นะครับได้แบบนี้นี่ วางพักไว้ นี่เอ้ยหลุดโอเคโอเคนี่ อันนี้ก็ใหญ่ไปก็หั่นครึ่งปึ๊บ โอเคนี่ก็จะเป็นเห็ดชิเมจิไดนะครับ ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเห็ดอะไรอ่ะ
ชิเมจิเฉย
เห็ดชิเมจิ ไม่ใช่ชิเมจิไดนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ ล้างแล้วก็ไม่ต้องล้างแบบนี้แหละก็ได้แล้วผสมแป้งนะครับจะใช้แป้งทอดกรอบ เกลือ พริกไทย น้ำมันพืช น้ำเปล่า แป้งใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เห็ดเราก็จะใส่เห็ดชิมิจิก่อน ทอดทีละอย่าง เอ้ยแล้วลงไปทำไมวะเนี่ยเอ้ยไม่ได้ลง นี่นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ขออนุญาตครับใช้มือเลย นี่ แบบนี้ ไปทอดเลย ใช้ไฟกลางๆ ตะเด็ดแป้งไม่ใช่ตะเด็ดน้ำมันตะเด็ดแป้งไป นี่แบบนี้ ทอดจนสีเหลืองทองกรอบแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยพอ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดเข็มทอง ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่ากระทะเรามันเล็ก เอาแค่พอหนึ่งกระทะเนี่ย เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้ เขาเข้ากันแป้งเข้าไปในเนื้อเห็ดอ่ะไปใส่เลย นี่นะครับ เราก็จะเป็นแพรๆแบบนี้เลย อันนี้แค่ใหญ่บานๆหน่อย เห็ดเข็มทองก็ได้แล้วนะครับนี่ แบบนี้เลย น้ำจิ้มก็จะเป็นซอสพริกเจนะครับนี่ ใช้ซอสพริกเจ เทเลยจวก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  โอเค เดี๋ยวก็จะมาชิมกันก่อน ก่อนที่จะไปขึ้นโต๊ะ sample ก่อน เห็ดทอดซอสพริกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับไปเที่ยวปิกนิกนะครับ ก็เป็นอาหารว่างเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่นะครับ ก็กินกับซอสพริกนะครับ โอตี้ก็ ยังเด็กอยู่ก็ไม่กล้าจิ้มนะครับจิ้มได้ครับจิ้มได้ครับลองดูครับลองดู เอาลองดูครับลองดูครับโอตี้ นี่หน่อยหน่อย กินเสร็จแล้วก็ต้องมีน้ำดื่มนะครับ เป็นน้ำอัดลมนะครับ น้ำหวานอะไรก็ได้นี่นะครับ นี่ อันนี้มาปิกนิกมาเที่ยวกันที่สวนนะครับ ที่สวนก็เป็นสวนทุเรียน ข้างหลังก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำครับ กินเสร็จแล้วก็ลงเล่นน้ำได้เลย ไป นี่โปตี้นี่ก็บอกว่าอนาคตอยากจะเป็นมนุษย์กบนะครับ มนุษย์ดำน้ำ ไปเลยครับไปเลยครับ ปุ๊บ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  ตูม ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว โอ้โห นี่นะครับ อยู่ป.1นะครับ นี่นะว่ายน้ำเป็นแล้วนะครับเอาป.2 ป.2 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 ป.2โอ้โหน้ำนี่กระสระน้ำเลยนะครับ นี่ดูเลยโอ้โหสวยงาม อ่ะคนนี้อ่ะ คนนี้ยังไง
กินไม่เลิกเลยพี่
โอ้ยังกินไม่เลิกอยู่อ่ะ ไปโดดน้ำเลยตามน้องไป นี่นะครับ ก็อยู่ป.1เอาม.1 ม.1 ม.1 เฮ้ยอุ๊บโอ้ นี่นะครับก็ไม่ต้องไปหัดว่ายน้ำที่ไหนนะครับ ที่สระเนี่ยที่บ่อนี่เลยนะครับ ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำเอาไว้รดน้ำทุเรียนนะครับนั่นนี่คือต้นทุเรียน ที่เนี่ยจะเห็นอยู่นะครับเขียวนู่นก็บ้านคนอื่นเขา แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยต้นเล็กๆนะครับสองต้นคู่อันนี้คือที่สวน อันนี้คือชานม